ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Haus of Horo นะคะ วันนี้ก็อยู่กับบอสเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้อยู่กับ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อถ้าฉันหายไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ บอสไม่เคยทำมาก่อนเลย ก็คือการที่เอาไพ่มาวางไว้แล้วนะคะ แต่ว่าบอสว่ายังไงมันก็มันแม่นเหมือนเดิมแหละ <laughs> ในคลิปนะคะก็ ถามว่าใครเล่นได้บ้างก่อนบอกว่าทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าแบบเหมือนเริ่มจะท้อแล้ว หรือว่าเริ่มรู้สึกว่าแบบตัวเองอาจจะรู้สึกว่าแบบหรือว่าตัวเองยังอาจจะยังไม่ดีพอในความสัมพันธ์นี้ อันนี้สามารถเล่นได้ทุกคนนะคะ ถ้าไพ่กองไหนบอสรู้สึกว่ามันไม่ clarify ไม่ชัดเจนนะคะบอสจะมีการเปิดไพ่เพิ่มเสริมเนาะ แต่บอสคิดว่ายังไงก็น่าจะชัดเจนหมดแล้วล่ะ ยังไงก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เหมือนที่บอสทุกครั้งนะคะ เราจะมีไพ่มาให้หมดในเรื่อง 5 กองนะคะ วันนี้มีสัญลักษณ์ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นกำไลสีๆอย่างนี้นะคะ น่ารักมาก อันต่อไปเป็นแหวนนะคะ อันนี้เป็นสร้อยนะคะ ไม่อยากจะหยิบมา เพราะว่าถ้าหยิบมามันจะเป็น <laughs> ไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นแบบ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็น accessory อะค่ะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น accessory รูปแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆทุกคนเลือกกันแล้วนะคะ เราไปเริ่มต้นกับกองแรกนะคะ คือกองกำไลสีๆกันเลยนะคะ ขอเก็บกองอื่นก่อนนะ อาจจะใช้เวลาตอนเก็บกองไพ่อื่นนี่แหละบอสว่า เรามาเริ่มต้นเลยนะคะ กับกองสีกำไลสีนะคะ ดูหน่อยนะคะ ถ้าฉันหายไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นไพ่ King of Wands นะคะ เป็นไพ่2เหรียญ Reverse เป็นไพ่ Queen ถือดาบ ขอดูหน่อยนะ แบะนะคะ หรือว่าน้องหมี บอกว่าถ้าคุณหายไปในความสัมพันธ์ทางนี้นะคะ คุณจะทำได้เด็ดขาดมาก คุณจะตัดเขาแบบชัดเจนมากนะคะ แล้วคุณก็จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหนักมากๆ คุณจะแบบ คือเขาจะทักมาไหม บอกว่าเขาน่าจะทักมา เขายังจะให้ความสนใจคุณอยู่เรื่อยๆ เขาจะมีการเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะค่อนข้างบล็อกเขานะคะ คือปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าแบบ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไพ่หมีอะค่ะ คือเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ คล้ายๆไพ่ The Death คือ transformation นั่นหมายความว่าคุณจะรู้สึกว่า มันเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้สึกของคุณมันเปลี่ยนไป แล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบ มันต้องดึงความรักอะค่ะ หรือว่าดึงความใส่ใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาไว้ที่ตัวเองหนักมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้เซิร์ฟคุณแล้วอะค่ะ ถามว่าเขาจะเป็นยังไง ไพ่ขึ้น King of Wands นะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะพยายามเข้าหาคุณ จะพยายามพูดกับคุณ พยายามสนใจคุณมากขึ้นนะคะ แต่คุณจะเนี่ยไพ่คือคุณคือไพ่ Queen ถือดาบ คุณจะตั้งกำแพงหนักมากๆนะคะ ไพ่กองนี้ คุณจะรู้สึกว่าแบบ มันทำอะไรมากไม่ได้แล้ว ยกเว้นคุณจะแบบ อยู่กับตัวเองอะไพ่ use your hand นะคะ คือถ้าคุณหายไปแปลว่าคุณจะทำได้เต็มที่นะ แล้วคุณจะทำได้ดีด้วย แต่ถามว่าคุณควรจะหายไปไหม อันนี้วิจารณญาณหรือว่าคำตอบเหล่านั้นอะบอสจะให้ขึ้นอยู่ที่คุณเลยค่ะ Free yourself โอ้โหไพ่กองนี้หายไปนะ คุณจะหายไปอย่างจริง ๆ เลย คุณอาจจะเคยรักคนคนนี้มากๆนะคะ เคยอาจจะให้ความรักกับเขา อาจจะให้หลาย ๆ อย่างกับเขา แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า มันต้องหายไปแล้วอะมันต้องไม่เอาแล้วอะความสัมพันธ์ทางนี้ค่ะ Free yourself มันคือการปลดปล่อยตัวเองนะคะ แล้วมันตรงกันมากกับการที่ไพ่ Queen ถือดาบนั่นหมายความว่าคุณจะปลดปล่อยตัวเองได้อย่างเต็มที่ ทีนี้บอสขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ ลัคนาและราศีที่มีผลต่อกองที่หนึ่งมีอะไรบ้างขอดูหน่อยนะคะ เจมีไนน์นะคะ ราศีมิถุน Virgo ค่ะ ราศีกันย์ Aries นะคะ ราศีเมษ อันนี้ก็เป็นคำตอบของกองที่หนึ่งเลยเนาะ ถ้าใครกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะหายไปดีไหม แล้วถ้าหายไปจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นแบบที่บอสพูดไปเลยค่ะ โอเค ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ทีนี้เราไปกันต่อกับ ไพ่กองที่สองนะคะ หรือว่ากองรูปแหวนเนาะ ตัวนี้ขอดูหน่อยนะคะ ถ้าคุณหายไป8เหรียญค่ะ Knight ถือดาบ7ดาบ reverse โอเค Octopus นะคะ บอกว่ากองนี้นะ ถ้าคุณหายไปคุณกับเขาจะมีการส่องมาจากทางโซเชียลหนักมาก คือมันน่าจะเป็นการหายไปที่แบบทั้งคุณและเขาก็ยังจมทั้งคู่ค่ะ คือคุณอาจจะตัดสินใจที่จะหายไปทั้งที่คุณยังรักอยู่ เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมองยังไง มันก็มองไม่เห็นอนาคตแล้วค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นการพยายามปรับตัวเพื่อกันและกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่มันเหมือนการปรับตัวของคุณและเขาเนี่ยไม่สามารถมีอะไรดีขึ้นเลย ถามว่ามันจะเป็นยังไง บอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณและเขาจะมีการส่องกันจากทางโซเชียลหนักมากๆ แต่การ take action นี่ไม่มีเลยนะ จะเป็นการส่องกันอย่างเดียวหลักๆ แล้วอ่ะ ไม่มีการ take action หรือว่ามีการแบบ พูดคุยกันเลยอะค่ะ ส่องกันหนักมากๆ มันจะเป็นการจมทั้งคู่อะทีนี้บอขอดูหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป beauty ritual นะคะ แต่ถ้าคุณหายไปนะ บอกได้เลยคุณจะหันไปสนใจความสวยความงามหนักมากๆ คุณจะรู้สึกว่าเออชีวิตของฉันเนี่ย มันต้องสวยขึ้นต้องดูดีขึ้น ถามว่าคุณทำเพื่อให้เขาเสียใจไหมบอกว่าหลักๆ แล้วคุณน่าจะทำเพื่อทำให้เขาเสียใจนั่นแหละ เพราะไพ่ Knight ถือดาบมันคือการที่ทำอะไรเพื่อเย้ยหยันฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ขอดูอีกนิดนึงนะ อาร์คบอกได้เลยว่าคุณจะจมนะ ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเองดูดีขึ้นดูสวยขึ้น แต่ว่าการคุณหายไปเนี่ย มันเหมือนเขาเองก็จม คุณเองก็จมทั้งคู่จะจมหนักมากๆ past life relationship เข้าใจแล้วถามว่าทำไมถึงจม เพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยค่ะ มันมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ยังเป็นคู่กันอยู่อะมันเหมือนยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดตอนนี้ค่ะ มันก็เลยแบบแม้กระทั่งแบบหายไปนะ คุณทั้งคู่ก็ยังไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ move on ต่อกันทั้งคู่อะค่ะ มันเป็นการทำเพื่อแบบให้เขาสนใจคุณมากกว่า ใช่ไพ่กองนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้บอกขอดูหน่อยนะคะ ลัคนาและราศีที่มีผลต่อไพ่กองนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้นะคะอาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาก็ได้นะคะ Aquarius นะคะ ราศีกุม ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ธาตุลมค่ะ กุมตุลมิถุนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาก็ได้ โอเค น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะกองนี้ ทีนี้เราไปกันต่อกับไพ่กองที่3เลยนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะ กองที่3นะคะ หรือว่ากองสร้อยตัวนี้ ขอดูหน่อยนะคะ ถ้าคุณหายไป เป็นไพ่2เหรียญ เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่5เหรียญ กองนี้บอกว่าถ้าคุณหายไปนะ มีเกณฑ์ที่ตัวเขาเองจะตามคุณกลับไปนะคะ ไพ่ขึ้นเหมือนตอนนี้คุณและเขาอะค่ะ น่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ทั้งคู่อะค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหายไปดีไหม หรือว่าควรจะพอดี ทีนี้ไพ่ขึ้น Wheel of Fortune นะคะ บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นสุดดิ่งสุด นั่นหมายความว่ามันยังส่งผลต่อความรู้สึกกันอยู่อะค่ะ สมมติว่าคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วค่ะคุณบอส ตัดสินใจที่จะหายไปจริงๆ ไพ่ขึ้น2เหรียญนะคะ นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่ต่อให้หายกันไปนะคะ หรือว่าต่อให้พอแล้วในความสัมพันธ์นี้ คุณทั้งคู่ก็ยังพูดคุยกันอยู่ หรือมันจะยังมีบทสนทนากันอยู่ คือมันเป็นการตัดกันที่ตัดกันไม่ขาด 100% นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ Race นะคะ โอ้โห ไพ่กล่องนี้ถ้าคุณหายไปบอกได้เลยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะรู้สึกว่าไม่เอาแล้วพอแล้ว อยากจะอยู่กับคนเดียว อยากจะอยู่ที่ชีวิตของตัวเองค่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทางนี้มันค่อนข้าง into แต่ถ้ามันตัดกันได้จริงๆอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าแบบไม่เอาแล้วพอแล้วดีกว่า opportunity to forgive นะคะ แต่บอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณหายไปเขามีเกณฑ์ที่จะตามคุณกลับไปเหมือนที่บอสบอก และการตามกลับไปของเขาเพราะว่าเขาน่าจะทำสำเร็จด้วยเพราะไพ่มันขึ้น attraction แล้วก็ opportunity to forgive นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสที่ได้ให้โอกาสเขา และมันก็ยังมีความแบบดึงดูด แล้วมันยังมีความแบบยึดติดซึ่งกันและกันอยู่อะค่ะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ ลัคนาและราศีที่มีผลต่อไพ่กองนี้นะ Capricorn นะคะ ราศีมังกร Pisces ค่ะ ราศีมีน Aquarius นะคะ ราศีกุม โอเค มังกรมีนกุมนะ ทีนี้เราไปกันต่อกับไพ่กองที่4กันเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะ ไพ่กองที่4คือไพ่ตัว accessory ชิ้นนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ถ้าฉันหายไปในความสัมพันธ์นี้ The World Reverse 6ถ้วย โอเค 6เหรียญ Reverse Elephant นะคะ โอ้โห กองนี้ชัดเจนมาก ถ้าคุณหายไปในความสัมพันธ์ทางนี้นะคะ ยังไงเขาก็ตาม ยังไงเขาก็คิดถึงคุณ ไพ่6ถ้วยมันคือไพ่ของการที่แบบ ดึงให้คุณกลับไปอะค่ะ ไพ่มันคือไพ่ของความคิดถึง มันยังมีความคิดถึงอยู่ The World Reverse นะคะ ต่อให้คุณหายไปนะ ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่จบอะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันยังต้องไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ ไพ่6เหรียญ Reverse เขาจะมีเกณฑ์ที่ดึงคุณกลับไป ซึ่งการดึงคุณกลับไปถามว่าทำสำเร็จไหม ไพ่มันขึ้น Elephant บอกว่า โอกาสที่คุณจะกลับไปก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ไพ่ขึ้น6ถ้วย บอกว่าถ้าคุณหายไปเนี่ย ยังไงยังไงเขาก็ต้องคิดถึงคุณ แล้วก็ยังไงเขาต้องตามคุณอะ ถ้าคุณหายไปนะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชนะไพ่ขึ้น Dance นั่นหมายความว่าคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณได้ปลดปล่อยตัวเองอะแต่ถามว่าคุณจะเป็นทุกข์ไหม จริงๆคุณก็เป็นทุกข์นะ ไม่ใช่ว่าคุณ happy 100%แต่คุณจะรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนตรงนี้มันไม่ได้มีความสุขให้คุณแล้วอะค่ะ Heart จักระเหมือนคุณจะรู้สึกว่าการที่คุณหายไปนะคุณเหมือนได้ไปเยียวยาหัวใจตัวเองแล้วคุณจะได้แบบรู้สึกว่าความรักของคุณในอนาคตมันจะเป็นยังไงเหมือนเขามาเพื่อสอนคุณนะคะไพ่ Flirt นะคะ โอ้โห ชัดเจนมาก ถ้าคุณหายไปนะ ยังไงเขาก็ตามกลับไปค่ะ ถามว่าสำเร็จไหมไพ่ขึ้น6ถ้วยบอกว่าก็น่าจะสำเร็จนะ ทีนี้ขอดูไพ่ลัคนาและราศีหน่อยนะคะAquarius นะคะ ราศีกุมภ์ Pisces นะคะ ราศีมีน แล้วก็Taurus นะคะพฤษภนะคะ กุมมีนพฤษภนะ ทีนี้เราไปกันต่อกับไพ่กองสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมพอทำแบบนี้แล้วมันเหมือนได้เห็นไพ่ในหลายแบบมิติมากขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่ accessory ชิ้นนี้เนาะถ้าคุณหายไปจะเป็นยังไงคะ10ถ้วย reverse เลยเหรอ5เหรียญ King of Wands ถ้าคุณกำลังจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทดสอบว่าจะหายไปในความสัมพันธ์นี้ดีไหมบอกว่าอย่าทำเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าคนคนนี้อะ ถ้าคุณหายไปอะสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหนักมาก เหมือนเขาค่อนข้างที่จะแบบ แล้วไงอะถ้าจะเหมือนเขาค่อนข้างแบบให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ถ้าคุณจะไปเขาโอเคที่คุณจะไป แต่คือเขาก็จะสนใจชีวิตของเขามาหนักมากกว่าเดิมอีกเหมือนถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทดสอบจังเลยว่า ถ้าคุณหายไปจริงๆเขาจะทำยังไงบอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ ถ้าคุณถามว่าเขาจะตามคุณกลับไหม เขาจะดึงคุณกลับไหมบอกว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ตัวเองหนักมาก แล้วก็ไม่ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นัก ทีนี้ไพ่ขึ้น Sing with the Moon นะคะเพราะว่าถ้าคุณหายไปคนที่จะทุกข์อะน่าจะเป็นคุณมากกว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเค รู้สึกว่าแบบคิดถึงเขาจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ Energy work คือถามว่าหายไปแล้วหายไปได้ไหม มันหายไปได้ แต่ ถ้าหายไปอ่ะคุณต้องเผื่อใจนิดนึงว่าเขาอาจจะไม่ได้ตามคุณกลับมานะ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณ ตอนที่คุณหายไปค่ะ แต่ energy work นั่นหมายความว่าถ้าคุณหายไปนะ คุณจะทำได้แหละ คุณจะทำได้สำเร็จ แต่ว่าคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบพยายามหน่อย separation โอ้โห ไพ่กองนี้ ถ้าหายไปนะ มันจะเป็นการหายไปแบบ separation นะคือการหายไปจริงๆนะคะ ทีนี้ขอดูลัคนาและราศีต่อไพ่กองนี้หน่อยนะ Pisces ค่ะ ราศีมีน Libra ค่ะ ราศีตุล แล้วก็ Aries นะคะ ราศีเมษ มีนตุลเมษนะคะ โอเค เพื่อนๆชอบการ Pick a Card แบบใหม่กันไหมคะ ถ้าชอบแบบใหม่นะคะ ยังไงก็ลองส่งหัวข้อมาให้บอสทำก็ได้ คือถามว่าบอสชอบแบบใหม่หรือแบบเก่ามากกว่ากัน บอสก็ว่าบอสก็โอเคกับทั้งสองแบบนะคะ คือแบบใหม่เนี่ย มันก็จะดีตรงที่ว่าบอสไม่ต้องแบบมานั่งเปิดทีละอันนะคะ แต่มันก็จะได้ดูไพ่หลาย ๆ แบบเลยเนาะ ยังไงถ้าชอบแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามช่อง Haus of Horo นะคะ เจอกันใหม่ Pick a Card ในหัวข้อหน้านะคะ แล้วก็รวมถึงคลิปราศีด้วยเนาะ ยังไงถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ที่บอสทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ระหว่างทางนั้นอย่างไม่ได้ตอบเรื่อง